กดซื้อหวย
ไป
ไว้กด
ครับผมก็สวัสดีนะครับ
อาชวัดเจ้า
เมื่อนี้ก็
สวัสดีค่ะ
พาคนหน่อยมาวัดเต่าอีกครับเนี่ย เขียวมาแต่วัดเต่าครับ พาเบิ่งเต่า
เฮ้ยกระรอก
ไหน
สีขาว
นี่ครับมีกระรอกพร้อมเลยครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยสองตัว
กระรอกขาว
ตัวท้องบักน้ำโชคกระต่ายตัวท้องกระต่ายน้องเก่งมันอยู่กรงแด
ชัก
มันอยู่กรงนี้
ต้องผีกับมูนี่
เฮ้ยกระต่าย กระต่ายไม่มี
ก็เห็น
ไม่มีตัวขาว
อุ้ยอาหารกระต่าย อาหารกระต่าย
ตอนนี้ติดคนนี้กดซื้อเต้าหู ไป จ้างก็ไม่ติดจะกินหรอก
เบิ่งบรรยากาศครับ ภายในวัดครับเนี่ย
เต่าเต่าน้อยพ่อเต่าน้อย
จ้าจ้า
มันจะเต่าน้อยเต่าน้อย
จ้าวัดดี ลูกมือใส่หัว
แม่แม่ ไปแล้ว
กระรอกกระรอก ต้องทายเห็นบ่ ทายไหมทายไหม อะไรด้วยเด็กมาแกงอะไรตัวนี่ปีต้นต้นต้น
อุ้ย
นั่นนะ บินมาตั้งต้นไม้ เอ๊ะ
ไม่ทานตัวด้วย
ทำอะไรตัว เอาคือประมาณสิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แม่อยู่ทางไหน
ไปครับย่างเขาเบิ่งทางในกันครับ
แม่อยู่ทางไหน
สิลงนี่เด้น้องแกงเบิ่งทางไปลูก
แม่แล้วแต่ว่ากินข้าว แม่วางมันกัดเธอบอก มันเป็นตรง
โอ้เต่าคือแท้จริงนู้น เต่าแท้ๆแล้วมันจะกัดมันเหรอ อยากเบิ่งแต่ปลา อยากไปเบิ่งปลาปลาหลายหลาย
พ่องูจะพูด
ไหน
อยู่นู่น ปากใจก็คือ ไม่อยากขอบใจอ่ะ แต่มันงับ เอามันกระตุ้น
ยังรู้ มันบ่ย่าน ย่าน
ไอ้กบไอ้กบย้อนให้เขา
จะไปพิมพ์คักน้องเก่งอ่ะ
กบมันย้อนพี่
มันเป็นฝุ่นระบายน้องเก่ง
ไอ้กบย้อน
ฮะ
ย้อน
มันขี่มันโต
ย้อนแล้วขอมันกินเวลามัน
ลงน้ำซ้ำน้องเก่ง เขาเป็น ฮะเสียงหยัง กี่วันนก มันเสียงนก
เบิ่งบรรยากาศภายในวัดนี่แหละครับ เป็นป่า ก็
อันท้องพามาเบิ่งจระเข้
บรรยากาศดีอยู่ครับเนี่ย
นี่ห้อยแกะอหย่างวะ พระควร
หวานอ่ะ หวาน
มีจานย่ำน้ำเนี่ย แกง
พี่น้องอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยครับเด้อ มาทำบุญก็มาได้ครับนี่วัดเต่า วัดป่าศิลางามนี่แหละครับ
มาเพื่ออาหารตาก่อน โอเคปะ
โอเคครับ
พ่อตาที่ไหนเนี่ยพ่อจะดี
แค่ทำนี้เดียวแล้วทำนี้ที่มาหัวน้องมาแล้วน้องก็รู้แล้วกัน
ไปที่ขนมปังอ่ะ
เอาสองอัน เอาสองอัน
ขอขนม ขอขนม
เอาสองถุง นี่เอา
พ่ออยากชื่ออาหารปลาคนละเกิน
ถุงละ 25
พ่ออยากชื่ออาหาร
เออเดี๋ยวไอ้ซื้อแล้ว
พ่อ
ได้สองอันครับผมหยิบเลยสองอัน
เอามาให้เหรอ
ไปเดินดีๆเดินดีๆ
เดี๋ยวเราคือเก่า
ลงไปนี่ล่ะลงไปนี่ล่ะลูก
มาพี่ยายพาลงมาพี่ยายจับแขน น้องเก่งก็ได้
ไปไปไปเดินเดิน
มาพี่มา
ไม่พูด พ่อเปิดให้นะ
เปิดทำไม
เปิดให้นะ พ่อเปิดอันนี้ให้นะ
ขนม ไม่กบฝากขนม
พออันเดียว
กินจ้างกับว่าเบิร์ด
เปิดกันเดียวนะมาแบ่งหน่อย
เดี๋ยวทีละอัน
เอาแขนเนาะ
โอ้ไกลๆไปนู่นแล้ว
จะดึกให้พุ่นแหมครับดึกมันมาไกลตัวเนาะ
แบ่งเนาะแบ่งให้มันเป็นคำเป็นคำแบ่งให้มัน มันสิ
อ๋อ
ค่อยบ่ได้แย่งกัน
มันลอยอยู่หม่องนั่นนะยายกบ
เนี่ยได้สิบอก
อยู่
เนี่ยแบ่งใช่ไหมลูก เออนั่นเก่งเด็กไปจ้ะเนี่ย เนี่ยเด็กไปจ้ะ นั่นสิหลวงปู่เทศน์ให้สิ
บ่
เขาบอกเองสิ
ไอ้กบเอาคนนั้นเก่งมา
หยอดเหรียญแล้วก็บอกเอง
ขนม
พ่อบอยเอาหาปลาเลย พ่อปลาอยู่พูด
ครับผมพี่น้องอยากมาชมบรรยากาศ ก็มาได้เลยครับเด้อ นี่แหละก็สายถนน บ้านล้น หนองบัวแดงนี่แหละครับ พี่น้องผ่านมาเสร็จนี่ก็จะเห็นหลักกิโลหลักใหญ่ตั้งทะเลอยู่นี่แหละครับเนี่ย
ไปล้างใส่เหรอนี่ก๊อกน้ำไม่ใส่นี่จะทำ
นี่แหละ
เบิ่งของเลยเนี่ยเบิ่งของเลย เบิ่งของให้เลยดิ
มีขนมปัง
กินแล้วเปลี่ยนมือเจ้าของไว้หนึ่งแกง มาพี่
อย่างตัวใหญ่
ใช่ ปลา
ปลาตัวใหญ่
โอ้สภาพน้ำตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่จุ ใช่ไหม เออเอาให้มันกินนะ
นี่ครับ
พี่มาพี่
ป่าฟ้าครับสภาพน้ำ
พี่มาทางพี่ใช่พี่
เดี๋ยว
มาพี่
ตัวอย่างใหญ่เลยครับนะ
มันหายไปแล้ว
นี่ล่ะเห็นตัวใหญ่เลยติ
ตัวใหญ่ที่ว่าสภาพน้ำ
เดี๋ยวเสดไปทางไหนก็ป้อนขนมตลอด มากินขนมมาพี่นางแกงมาล้างมือพี่
ปลาดุกยักษ์
ครับผมพี่น้องอยากมาเที่ยวก็มาได้เลยครับเด้อ
ไม่ใจอยากไปเบิ่งเต่าอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลาดุกยักษ์
พาไปเนี่ย
ละ
เดี๋ยวนี้
<laughs>
แบ่ง
ภาพหน้ามัน
ถ้าถือขนมนี่ด้วยน้องจริง
เอาไปปั้นมัน
ไอ้ไงน่ะอวยบ่ทันเขาบ่ได้กินจากเที่ย หมาที่เต้นเอาคนสิล่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สักนิดแหละครับ
อ๋อบ่ป้อนอาหารให้มัน
ครับผมสวัสดีครับ